สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้านาอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามพี่เจมส์นะครับในทุกๆช่องทางนะครับ โดยเฉพาะช่องทาง YouTube นะ ใครนะครับที่กำลังมองหารถ 32 แรงอยู่นะครับ มือ 2 สวยๆ สภาพนะครับสวยๆเลยคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีคุณผู้ชมนะครับร้อยแหละนะเครื่องนะครับผมเป็นมือ 2 คุณผู้ชมนะฮะก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ถือว่าคันนี้สวยนะครับสวยเต็ม10เอาไป 11 นะสำหรับพี่เจมส์นะครับคันนี้นะครับ รู้สึกว่าเข้ามาเพียงแค่200 ชั่วโมงคุณผู้ชมนะครับไปชมกัน 200 ชั่วโมงคุณผู้ชม ปากใบมีดนะครับสีเดิมนะคุณผู้ชมนะปากใบมีดสีเดิมนะครับล้อยางก็สวยๆนะครับนี่ล้อยางสวยๆ ชุดคานเดิมนะคุณผู้ชมนะ ยางเหลือแบบเยอะๆคุณผู้ชม แบบนี้ก็มีร่องรอยบ้างเล็กๆนะคุณผู้ชมมือสองเป็นมนต์เสน่ห์คุณผู้ชม คนนี้ก็ยังเดิมหมดนะคลัตช์เคิร์ดเดิมเกียร์เดิมคุณผู้ชมรอย mark นะครับทุกอย่างยังอยู่ครบนะเดี๋ยวซูมไปใกล้ๆคุณผู้ชม ซูมไปใกล้ๆนะครับตัวฝั่งคนขับก็สวยนะครับใช้ได้นะใช้ได้นะในฐานะรถมือสองนะคุณผู้ชมนะครับจะใหม่เอี่ยมเหมือนมือหนึ่งก็เป็นไปไม่ได้คุณผู้ชมนะครับทำงานเพียงแค่200ชั่วโมงคุณผู้ชมปี66คันนี้สวยๆนะครับนะมาดูยางหลังกันคุณผู้ชม ยางหลังก็โอ้โห คุณพระนะครับคุณพระเลยนะสวยๆนะยางหลังนะขอบกระทะก็แบบนี้นะคุณผู้ชมนะก็มีร่องรอยบ้างคุณผู้ชมในการใช้งานรถมือสองนะ สวยๆนะครับคันนี้เครื่องยนต์ Direct Injection นะคุณผู้ชมนะครับระบายความร้อน ด้วยน้ำ3สูบ4จังหวะคุณผู้ชมนะครับระบบเกียร์ synchro cycle นะคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องจอดรถสนิทอยู่ตรงไหนพี่เจมส์ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้สวยๆนะครับใช้งานง่ายคุณผู้ชมนะครับพวกนี้ก็เดิมแหละ ไฟเฟยเดิมนะคุณผู้ชมนะนี่เดิมหมดคุณผู้ชมเนี่ยพามาชมชุดหลังคุณผู้ชมนะชุดหลังฝาเฝอนะเดิมๆคุณผู้ชมรอย mark โรงงานยังอยู่นะครับไม่ต้องเชื่อคำพูดพี่เจมส์นะครับให้เราเห็นภาพคุณผู้ชม เห็นภาพนะคุณผู้ชมนะนี่คือเดิมๆคุณผู้ชมเดิมๆซีนเซิงก็เดิมนะคุณผู้ชมนะแต่ต้องมีคำว่าแต่นะทั้งนี้ทั้งนั้นพี่เจมส์เช็คคุณผู้ชมพี่เจมส์เช็คแบบไหนอ้าวมาดูกันคุณผู้ชมพี่เช็คแบบไหนคุณผู้ชมพี่เจมส์ก็จะลูบนะคุณผู้ชมพี่เจมส์ก็จะลูบดูไม่มีน้ำมันนะคุณผู้ชมนะไม่มีน้ำมันมีเพียงแค่ฝุ่นปกติคุณผู้ชมนะครับนี่ก็ครบๆแหละขาดแต่เนี่ยเดี๋ยวพี่เจมส์ใส่เข้าไปให้คุณผู้ชม พีดีโอ โอ้ เพียงแค่ดินแค่ฝุ่นนะคุณผู้ชมนะนี่รอย mark ก็ยังอยู่คุณผู้ชมใช้งานแต่ก็ใช้งานไม่เยอะก็ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมนะครับมือสองนะผ่านการใช้งานแต่ก็สวยนะคุณผู้ชมนะเนี่ยสวยเนี่ยพวกกล่องเครื่องมือต่างๆก็ยังสวยคุณผู้ชมคันเนี้ย พวกนี้ยังเป็นของเดิมแท้คูโบต้าหมดนะคุณผู้ชมนะสวยๆแหละมาดูล้อยางฝั่งนี้กันนะครับ สวยเหมือนกันคุณผู้ชมมันก็เท่ากันแหละคุณผู้ชม สวยๆนะก็มีแบบร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชมนะครับอย่าไปซีเรียสมันคุณผู้ชมเราใช้งานรถนะคุณผู้ชมนะครับนะ สวยๆแหละคันนี้พวกนี้ก็ยังสมบูรณ์คุณผู้ชมนะครับสมบูรณ์เดี๋ยวพี่เจมส์ไล่ไปดูช้าๆคุณผู้ชม เบาะเบอะนะคุณผู้ชมนะที่จับนะตัวท็อปก็จะมีที่จับสองข้างนะคุณผู้ชมนะเบาะก็ยังเป็นเบาะเดิมนุ่มๆนะครับของคูโบต้าอยู่ชุดด้านหลัง สวยสำหรับมือสองคุณผู้ชมไม่ได้ขี้ล้ำขี้เหร่อะไรนะครับ200 ชั่วโมง280ตีกลมๆนะคุณผู้ชมนะ200 ชั่วโมงเศษๆจะไปคิดเยอะคุณผู้ชม พวกนี้ก็ยังเดิมหมดนะ ป้ายบำรุงรักษาก็ถือว่าสมบูรณ์คุณผู้ชม32แรงคันนี้ถือว่าสวยด้วยแหละใช้ได้คุณผู้ชม ท่อปงท่อแป๊บนะก็เข้ารูปปกติคุณผู้ชมซีลทั้งสองข้างนะคุณผู้ชมนะยังไม่ได้ผ่านการซ่อมบำรุงคุณผู้ชมแต่คันนี้นั้นพี่เจมส์ตรวจสอบยังไงเหมือนเดิมคุณผู้ชมเอามือลูบคุณผู้ชมนะมีน้ำมันไหมอันนี้ก็ขี้ดินคุณผู้ชมเอามือลูบต้องซีลพวกซีลดุมล้อพวกนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวพี่เจมส์ตรวจสอบให้ก่อนส่งนะถ้ามันรั่วมันซึมพี่เจมส์ทำคุณผู้ชมนะก็รอย mark โรงงานเดิมก็ยังอยู่ครบนะพี่เจมส์แจ้งแบบนี้พี่เจมส์ทำอะไรมั่งตรวจสอบรถแบบนี้ ก่อนส่งทุกๆคันนะคุณผู้ชม ล้อยาง ขอบกระทะก็มีร่องรอยบ้างคุณผู้ชมรถมือสองนะครับหมดสนิทเล็กน้อยๆคุณผู้ชม สวยๆชุดนี้ก็เดิมนะคุณผู้ชมเดิม แต่นี่รู้สึกว่าจะเก็บงานคุณผู้ชมเก็บงานเล็กๆน้อยเพื่อความสวยงามเพราะนั้นแหละคุณผู้ชมนะครับมันเป็นด่างนะครับด่างนิดนึงก็ทำให้มันสวยนะให้มันแมทกับตัวรถนะคุณผู้ชม ตรงไหนทำพี่เจมส์แจ้งคุณผู้ชม หายห่วงคุณผู้ชม พูดจริงนะคุณผู้ชมพี่เจมส์ไม่มีโกหกคุณผู้ชมนะครับมีอะไรบอกนะครับ คันนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมคุณผู้ชมสวยๆไอ้เจมส์แล้วมันจักบาทไอ้เจมส์ จัดไปราคาจัดโปรคุณผู้ชมปี66 200 ชั่วโมง 349,000 บาทใบด้านกับผานพวน5คุณผู้ชมนะครับสนใจคันนี้นะ083นะครับ538 8071เบอร์โทรพี่เจมส์เพิ่มไลน์ได้นะขอบคุณมากครับ